หัวฟูอะทุกคน เมื่อวานสระผมแล้วก็ไม่มีเอ่อ conditioner นะคะ ส่วนไอ้นี่ลืมเอาเข็มขัดออกมา เข็มขัดได้มาไหมเออ
นี่ก็จะเป็นตาราง เอ็ม อาร์ ที พร้อมกับเรทราคานะคะ
This save my life มีเหลืออยู่อันเดียวนะเป็น conditioner นะคะเพราะหัวดิฉันไม่ไหวแล้ว นี่ทุกคนตอนนี้นะคะ เราเล่นฟีเจอร์ใน Google Map มันนำทางมาให้เราเป็นแบบนี้เลยทุกคน ตอนนี้นะคะกำลังจะเดินทางไปที่คาเฟ่ชงบารูนะคะ
ตอนนี้เราก็นั่ง เอ็ม อาร์ ที จากสถานีไชน่าทาวน์มาอยู่ที่ย่านชงบารูแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็คือคาเฟ่ที่ว่าค่ะ เขาเนี่ยโด่งดังเรื่องขนมปังเป็นพิเศษนะคะ พอเราเข้าไปเนี่ยก็เห็นคนมากินบรันช์กันนะคะ ก็บางคนก็สั่งเป็นครัวซอง บางคนก็สั่งเป็นแซนด์วิชตามที่เห็นในรูปนะคะ แต่ขอบอกว่าเห็นหน้าตาน่ารักแบบนี้ราคา <coughs> อย่างน้องตัวนี้นะคะ ให้ทายเท่าไหร่ สามร้อยจ้ะ รถบัสสิงคโปร์นะคะ ตรงเวลามากแถมมีแอร์เย็นฉ่ำ นอกจากนี้ยังขับไวอีกด้วย แถมเขายังมีช่องทางให้กับคนพิการเป็นพิเศษด้วยนะคะ ให้ทายว่าตึกสวยๆนี่คืออะไร สถานีดับเพลิงค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในห้างฟูนันนะคะทุกคนกิจโดนแล้วนะคะ ที่ไทยขายเท่าไหร่นะ
สองพันกว่า ที่นี่ขายหนึ่งพันห้าสิบสามซื้อเดียวขายให้แม่
No.
มาถึงแล้วนะคะ National Gallery สิงคโปร์ค่ะ แต่เดิมเนี่ยอาคารนี้นะคะใช้เป็นศาลฎีกา แล้วก็ศาลาว่าการสิงคโปร์
มันก็ตียากนะ
มีผลงานมากกว่า แปดพัน ชิ้นที่ถูกรวบรวมไว้ในนี้ มีแบบเข้าฟรีแล้วก็เสียตังค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นศาลฎีกาที่ปัจจุบันใช้อยู่ นู่น รัฐสภาสิงคโปร์
อันนี้คือเมนูของผมนะครับ มีน้ำพริกกะปินะ น้ำพริกลงเรือ แต่ว่าเผ็ด โอ้เผ็ดอ๋อ
เผ็ดมากอะทุกคนคือสีมันไม่เผ็ดนะ แต่เมื่อกี้จิ้มใช่ปะไอจังหวะแรกแบบ อุ๊ย เหมือนน้ำพริกลงเรือแล้ว จากนั้นมันก็แบบเผ็ดวาบ ไปทั้งคอเลยตอนเนี้ย คือเมนูน้องกิจมันเป็นมาม่าผัดเนาะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเนื้อปะ
ลูกชิ้นเนื้อ
ลูกชิ้นเนื้อ อันนี้เป็นข้าวเกรียบเขา น้ำพริกอร่อย อันนี้ไก่และกระดูกนะคะของน้องกิจก็อร่อย
รถหรูมันเยอะเหมือนว่าแบบเพิ่งออกมาจากโชว์รูมอะทุกคน เดินอยู่ดีๆก็จะมีวาสนาได้เห็นเบนซ์ บี เอ็ม Porsche
อุ้ยเบนเบนเบนมาซ้ำนะคะ อร่อยมากร้านนี้
เด็กที่ขี้สะเทือน
เป็นอังกฤษด้วยค่ะ มันเดิน มันเดินไม่รอแล้วมันปวดขี้มากอะมันไปเข้าห้องน้ำมาสองทีละ ห้องน้ำเต็มหมดเลย เอ็นดูขณะนี้นะคะ น้องกิจได้ผ่านวิกฤตอันใหญ่หลวง และทำการต่อสู้จนชนะแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปมารีนาเบย์เอ้ย ไม่ใช่
อะไรการ์เด้นบายเดอะเบย์
กาเวนเออเอาไป เอาจริงๆป้าเริ่มขี้เกียจถ่าย footage แล้วทุกคนคือมันแบบยมมากก็ เดี๋ยวจะถ่ายมาเท่าที่ถ่ายได้แล้วกัน Let's go.
ฝนตกทุกคนฝนตกหนักมากฟ้าร้องด้วย ฝนตกแบบฉ่ำมากทุกคนน้ำมัน น้ำมันน้องซีซี่
ขณะนี้ฝนตกไม่หยุดเราเลยมาช้อปปิ้งกันครับ
อันนี้สั่งเป็นแบบเฉาก๊วย ตอนนี้สั่งแบบ
เราชูก้าหาหาที่ที่ชอบที่ชอบไม่ได้
ไข่มุก อันที่มีก็ไม่ชอบเพราะอะไรแพง นี่นะคะชอบก็จัดประหยัดทำไมทุกคนข่าวดีฝนหยุดตกแล้วและฟ้าหลังฝนสวยมาก
ก็สำหรับการเดินทางมาที่สวนพฤกษศาสตร์ Garden by the Bay นี้นะคะ แนะนำว่าให้ขึ้น เอ็ม อาร์ ที เนี่ยมาลงที่สถานี Bayfront ค่ะ แล้วมันก็จะมีทางแยกว่าไป Garden by the Bay นะ คือสิงคโปร์มันเป็นเมืองที่เดินทางง่ายทุกคน สิ่งที่เราต้องทำก็คือเดินตามป้าย
เห็นต้นนั้นไหมพ่อเคยปลูกไว้ที่บ้านจำได้ปะ
ตรงกลาง
นกพิราบตัวแรกในสิงคโปร์
มา
เอา
จองตั๋วมาก่อนนะคะ แล้วก็ปริ้นมาให้เขาสแกนแบบนี้ ก็จะสามารถเข้าได้ส่วนของเรานะคะ จองผ่านแอป Klook นะคะ จะเป็น เข้า Flower Dome กับ Cloud Forest นะคะ ด้วยราคา เก้าร้อยห้า บาทค่ะ เพราะฉะนั้นเข้ามานะคะ ต้องเดินให้คุ้ม จะบอกว่าเข้ามาแล้วแบบแอร์เย็นฉ่ำมาก มีพืชพันธุ์นานาชนิดหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ก็เขาแบ่งเป็นโซนๆด้วยไปเดินดูได้
อากาศในนี้นะคะบริสุทธิ์มากทุกคนคืออยู่กลางป่ากลางดงอะทุกคนเราไม่ต้องไปดอยอินทนนท์แล้วนะคะเรามาที่นี่
ไกลกว่าอีก
<laughs> อ้าวจบหินอะไรนะ
หินยอกหินย้อยไงง้อยย้อยย้อยไงหินยอกหินย้อยหินงอกหินย้อย
หินงอกหินย้อย
เออ
ข้างในหนาวมากหนาวแล้วก็ไปเจอชื้นไอ้ตรงที่มันเป็น Cloud Forest ก็คือ หนาวชื้นเดินกันสับมากอะเพราะว่าหนาว
หนาว
ข้างนอกก็มีคนเนี่ยค่ะออกกำลังกาย แล้วก็ที่เราไปนั่งพักกันเมื่อกี้ก็คือจะเป็นแม่น้ำใช่ไหมคะแล้วเขาก็มีป้ายว่าแบบระวังตัวนาคด้วยนะ
เอาจริงๆมันก็ค่ำแล้วแต่บรรยากาศดีมาก ส่วนอันนี้จะเป็นต้นไม้ดนตรีเป็นไฮไลท์เด็ด
น้ำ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  ในนี้กว้างมากแล้วเหมือนเพิ่งตรัสรู้ว่ามันกว้างขนาดนี้หลังจากเจอน้องจีจี้ไปตัวหนึ่งแล้วอะก็กลัวว่าจะเจออีกตัวแล้วแบบ น้ำอะมันใกล้กับทางเดินมากเพราะฉะนั้น เสียว
ขึ้นไปไงอ่ะ
เออขึ้นสะพานอย่างโอ้ยนี่ไง
แล้วก็มาแวะซื้อของฝากที่ Bugis Street นะคะ ซึ่งราคาจะค่อนข้างถูก ได้มัทฉะคิทแคทมาสองห่อ และที่ไทยก็มี อันนี้คือเพิ่งรู้เลย